สวัสดีครับพี่น้องลูกปลานาอาทุกคนนะครับมาแล้วนะครับป้อมมือดวนนะครับงวดวันที่2เดือน5ปี65นะครับได้ตัวไหนมาดูกันนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อยู่เฉยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับก็มาติดตามชมกันนะว่าได้ตัวไหนนะครับมาดูกันนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนครับผมมื้อนี้ครับช่างยศสีมา บอกหวยครับของป้อมลำดวนครับงวดนี้ได้ตัวใดนะครับเนาะมาเบิ่งกันครับผม เข้ามาแล้วครับ มาฟังคำเตือนกันครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผมทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมดูแล้วชมแล้วนะครับจะอยู่เฉยๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับข้างล่างนี้นะครับ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้นะครับที่ใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับผม ก็เตรียมปากกานะครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็เตรียมปากกานะครับเตรียมดินสอปากกานะครับกระดาษนะครับมาจดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับ เราจะ ถ่ายทอดสดให้เขาดูข้างนอกนะครับผมก็ จะให้พี่น้องนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราจะไม่เขียนสูตรให้พี่น้องได้ดูอีกแล้วนะครับผม เราจะ ให้พี่น้องอย่างนี้นะครับให้สดๆไปเลยนะครับผม ก็ เข้ามาแล้วก็เตรียมปากกานะครับเตรียมดินสอนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตัดเลย ก็ มาดูกันเลยนะครับผม มาดูข้างบนนะครับข้างบนนะครับ ดูหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยงวดนี้นะครับป้อมลวนให้นะครับ งวดจะวันที่2นะครับเดือน5ปี65นะครับ ป้อมลวนให้นะครับงวด นี้นะครับบนนะครับหลักร้อยนะครับได้แก่เลข3เลข4นะครับ เลข3กับเลข4นะครับเน้นเลข3นะครับเน้นเลข3นะครับหลักร้อยนะครับเน้นเลข3นะครับ หลัก10นะครับก็ได้เลข4กับเลข5นะครับ หลัก10นะครับเลข4กับเลข5นะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือน5นะครับปี65นะครับผมนะลงท้ายด้วย5นะครับ วันนี้ต้องมี5นะครับผมนะ หลัก10นะครับบนนะครับ4กับ5นะครับ4กับ5นะครับผม มาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็มี8กับ9นะครับหลักหน่วย8กับ9นะครับพี่น้องครับ ก็ ชอบก็แคปไว้นะครับพี่น้องครับจดไว้นะครับผม ก็มาจับคู่กันนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวนะครับป้อมลวนให้นะครับงวดที่2เดือน5ปี65นะครับผม 3ตัวนะครับก็มี348นะครับ349นะครับ358นะครับ348นะครับ349นะครับ358นะครับ ถ้าหลักร้อยเป็นเลข4ก็จะเป็น448นะครับ449นะครับ458นะครับผม ก็เน้นนะครับ3ตัวเน้นนะครับก็มี358นะครับเน้น358นะครับผมก็เน้น358แล้วก็ นะครับผม รอลงมาก็จะเป็น349 348นะครับ ส่วนที่รองอยู่ก็คือหลัก ร้อยที่เป็นเลข4นะครับจับเข้าไปเลยนะครับ448 449นะครับ458นะครับผมก็ ลองแคปไว้นะครับพิจารณาดูนะครับผม2ตัวก็จะมี48นะครับ49นะครับ58นะครับแล้วก็59นะครับ4ตัวด้วยกันนะครับ มี48 49 58 59นะครับชอบตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับทุกอย่างนะครับเราเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็ให้พี่น้องนะครับ พิจารณาดูนะครับว่า น่าจะเข้าหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับผม ก็จะมาเจอกันอย่างนี้นะครับวิ่งเสร็จแล้วก็มาบอกหัวพี่น้องนะครับไม่มีเวลาบอกนะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็มาดูนะครับล่างนะครับป้อมด่วนงวดนี้ให้นะครับล่างนะครับ มาดูหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบนะครับป้อมด่วนให้นะครับ มี2กับ9นะครับ หลักสิบนะครับ2กับ9นะครับล่างนะครับหลักสิบ2กับ9นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับมีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับมี6มี7มี0นะครับ มี6มี7มี0นะครับ หลักหน่วยมี3ตัวด้วยกันนะครับ6 7 0นะครับผมจดไว้ให้ดีๆนะครับจดไว้ดีๆนะครับผม เรามาจับคู่กันนะครับล่างนะครับงวดนี้งวดวันที่2เดือน5ปี65นะครับ ป้อมมือดวนให้นะครับล่างนะครับ2ตัวนะครับก็มี26นะครับ27นะครับ20นะครับ97นะครับ96 90นะครับ มี26นะครับ27นะครับ20นะครับ96นะครับ97แล้วก็90นะครับผม ส่วนเด่นนะครับเด่นนะครับในงวดนี้นะครับเด่นตัว2ตัวด้วยกันนะมี2ตัวนะครับเด่นนะครับ ก็มี97กับ20นะครับงวดจะวันที่2เดือน5ปี65นะครับจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดพิจารณาด้วยนะครับโปรดพิจารณาให้ดีนะครับผมว่ามันจะเข้าหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผมไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะครับ ดูเป็นแบบสนุกสนุกนะครับผม ก็ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ป้อมรวนให้นะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่2เดือน5ปี65นะครับผม ป้อมรวนให้นะครับ3ตัวก็มี348นะครับ349นะครับ358นะครับ448นะครับ449นะครับ458นะครับ2ตัวก็มี48นะครับ49นะครับแล้วก็58แล้วก็59นะครับ4ตัวด้วยกันนะครับ บนนะครับผมส่วนล่างนะครับล่างก็มี2ตัวก็มี26นะครับ27นะครับ20นะครับ97นะครับแล้วก็96นะครับ90นะครับผมเด่นนะครับ2ตัวล่างก็มี20กับ97นะครับเน้นนะครับ2097นะครับงวดวันที่2เดือน5ปี65นะครับลงท้ายด้วย5นะครับก็ระวังด้วยกันนะครับ จะเป็น งวดนี้จะมี5นะครับ ถ้าเป็น5ก็มี58นะครับ58นะครับข้างบนนะครับ58 59นะครับส่วนข้างล่างก็เป็น5นะครับก็เวียนไม่มีนะครับมี6นะครับ26นะครับผม26 27 20 97 96 90นะครับผม นะส่วนงวดนี้จะ0จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะ0มา4งวดด้วยติดกันเลยครับ นะครับตั้งแต่10นะครับ80นะครับ07นะครับ30นะครับมาเรื่อยๆนะครับติดกันนะครับงวดนี้จะมา20หรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผม ก็ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้องครับในการรับชมนะครับ ทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับ ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วนะครับชมแล้วนะครับก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ ถูกหวยในงวดนี้นะครับกันเยอะๆนะครับผม ก็ใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับชอบไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม นะฮะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับช่างยศก็ขอตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ